สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำต้มยำหัวปลาแซลมอนน้ำข้นนะคะ เริ่มจากเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องต้มยำกันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือใบมะกรูดนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็จะพับครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฉีกก้านออกค่ะ เอาแต่ใบค่ะ สำหรับตะไคร้นะคะ เราก็ ตัดหางทิ้งนะคะ เอาแต่หัวค่ะ หัวนะคะ เราก็ทุบค่ะ ทุบทีละอัน จากนั้นนะคะ เราก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ แค่นี้ค่ะ สำหรับข่านะคะ เราก็จะหั่นเป็นแว่นๆค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือหอมแดงค่ะ แล้วก็หั่นเป็นแบบชิ้นหนาๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องหั่นเล็กมากค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นเห็ดฟางค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เรามีเห็ดฟางค่ะ ก็หั่นตามชอบค่ะ ลูกเล็กก็หั่นครึ่งพอค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ ใส่เครื่องต้มยำลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ แล้วก็รอน้ำเดือดค่ะ ค่ะพอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่หัวปลาแซลมอนลงไปได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีเศษปลาแซลมอนนะคะ ที่เขาอาจจะแบบ หั่นทำจากซาชิมิอะค่ะ ก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่นมคาร์เนชั่นนะคะ เพราะว่าเราจะทำ ต้มยำน้ำข้นนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ให้ปลาเขาสุกค่ะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ค่ะพอ เราต้มครบ 15 นาทีนะคะ เราก็มาใส่น้ำพริกเผาค่ะ มาปรุงรสนะคะ น้ำพริกเผาค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางเยอะหน่อยนะคะ โอ้ จากนั้นเราก็ต้มให้มะเขือเทศกับเห็ดสุกค่ะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ค่ะ พอเห็ดกับมะเขือเทศสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพริกขี้หนูนะคะ เอาไปตำค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวนี่ต้องใส่ทีหลังสุดนะคะ หลังจากปิดเตาค่ะ ไม่งั้นเขาจะขมค่ะ ใครมีน้ำมะขามเปียกก็ใส่น้ำมะขามเปียกแทนน้ำมะนาวได้นะคะ หรือว่าผสมกันก็ได้ค่ะ น้ำมะขามเปียกกับน้ำมะนาวค่ะ แต่วันนี้เราไม่มีมะขามเปียกค่ะ คนนิดนึงค่ะ
ลองดู ลองดู มาลองดู
ค่ะ แค่นี้นะคะ ต้มยำหัวปลาแซลมอนของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ